สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับครูละออศิลป์ ยุทธศิลปเสวี ในรายวิชานาฏศิลป์ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการออกแบบนาฏศิลป์ การออกแบบนาฏศิลป์มี 2 ข้อดังนี้ 1. องค์ประกอบในการแสดง 2 หลักการออกแบบ 1. องค์ประกอบในการแสดง การแสดงนาฏศิลป์ที่มีความสวยงามและสมบูรณ์ จะต้องประกอบด้วยองค์ประกอบต่างๆ ที่ใช้ในการแสดงดังนี้ 1.1 การออกแบบเครื่องแต่งกายประกอบการแสดง การแต่งกายนาฏศิลป์ไทยโดยเฉพาะโขน มีความงดงามและมีกรรมวิธีการประดิษฐ์ที่วิจิตรบรรจง เพราะจำลองมาจากเครื่องทรงของกษัตริย์ เครื่องต้น แล้วนำมาพัฒนาให้เหมาะสมกับการแสดง เช่น ตัวพระ ตัวนางลิง และยักษ์เป็นต้น ตัวอย่างเครื่องแต่งกายประกอบการแสดง เครื่องแต่งกายที่จัดหาหรือออกแบบ จะต้องให้เหมาะสมกับผู้แสดง เช่น เพศชาย เพศหญิง ขนาดตัว สีสัน เป็นต้น 1.2 งานออกแบบอุปกรณ์ประกอบการแสดง การแสดงนาฏศิลป์ไทย นอกจากมีเครื่องแต่งกายที่สวยงามถูกต้องตามรูปแบบของการแสดงแต่ละชุดแล้ว การแสดงบางชุดอาจมีอุปกรณ์อื่น ๆ ประกอบการแสดงเพื่อความสวยงาม สมจริง และทำให้การแสดงสมบูรณ์แบบน่าชมมากยิ่งขึ้น การใช้อุปกรณ์ในการแสดงนาฏศิลป์บางชุดถือเป็นเอกลักษณ์ของการแสดงชุดนั้น ๆ ดังตัวอย่าง ตัวอย่างอุปกรณ์ประกอบการแสดง อุปกรณ์ที่ใช้ต้องมีความสัมพันธ์หรือเกี่ยวข้องกับชุดการแสดง ไม่ว่าจะเกี่ยวกับเนื้อเพลงที่ใช้ ท่ารำประกอบ หรือความหมายของชุดการแสดง 2 หลักการออกแบบ การออกแบบเครื่องแต่งกาย การประดิษฐ์อุปกรณ์และฉากประกอบ การแสดงควรคำนึงถึงสิ่งต่างๆ ดังนี้ 2.1 ประหยัดในการประดิษฐ์อุปกรณ์ หรือการออกแบบอุปกรณ์ที่ใช้ในการแสดงจะต้องคำนึงถึงวัสดุที่นำมาใช้ เป็นการประหยัดค่าใช้จ่าย ประหยัดวัสดุโดยการนำวัสดุเหลือใช้ เช่น เศษผ้า ขวดพลาสติก หรือกระดาษ มาประดิษฐ์ตกแต่งในเชิงสร้างสรรค์ และเป็นการช่วยลดภาวะโลกร้อน 2.2 ประโยชน์ การออกแบบสร้างสรรค์อุปกรณ์ควรคำนึงถึงประโยชน์ด้วย โดยอุปกรณ์ที่ประดิษฐ์ขึ้นควรจะนำไปใช้ต่อได้อีก เช่น การประดิษฐ์พัด การประดิษฐ์งอบ การประดิษฐ์โคม เมื่อใช้ในการแสดงเสร็จแล้ว สามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่อได้ 2.3 ปลอดภัย การคำนึงถึงหลักความปลอดภัยคือ ต้องไม่ใช้วัสดุอุปกรณ์ที่เป็นอันตรายมาประดิษฐ์ เช่น ของมีคม สีที่มีสารอันตราย
สำหรับวันนี้ขอจบบทเรียนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ